อ้าวเราไปราศีต่อไปนะราศี
พฤษภ
พฤษภ
ราศีพฤษภเนี่ยสัญลักษณ์คือวัว
ครับ
เวลาดูหนังเนี่ย ก็จะเคี้ยวอาหารไปด้วย
เหมือนวัวจริงๆนะ
เคี้ยวแบบ การเคี้ยวแบบเยื่อง
เคี้ยวแบบเคี้ยวไปเรื่อยๆไม่ได้รีบไม่ต้องกลืน
ค่อยๆเคี้ยวไป นี่ลักษณะนี้ เป็นราศีการเงินดวงเมืองกับดวงโลก
ฮะ
บางคนเนี่ย ขนาดไหนรู้ไหม
เป็นยังไง
ชอบเรื่องการเงินมากชอบขนาดไหนรู้ไหม
ทำไง
ชอบขนาดเนี่ยไปขอกู้เงินเข้ามา
อ๋อ
แล้วมาใส่บัญชีเพื่อให้ดู ว่ามีเงิน
แค่นั้นก็ได้
ก็เขามีความสุข
อ๋อเอาบัญชีเอาเงินเข้าเงินออกหมุนเวียนไปหมุนออกมา
เลยเขาบอก มีความสุข เพราะว่าเป็นราศีชอบการเงิน
เออ อ๋อ
สัญลักษณ์คือวัว
ครับ
แต่ถ้าเกิดวัวเนี่ยเขาอยู่เขาเฉยๆ
ครับ
แต่ถ้ากับคุณไปผิดใจเขาเมื่อไหร่เนี่ย
เขายังไง
เขาจะกลายร่าง
เป็นอะไรฮะ
เป็นกระทิงขวิดไม่เลือกหน้าทันที
โอ้อย่างนั้นอย่าทำให้คนราศีพฤษภโกรธ
โก้นี่นะอันนี้ลัคนาราศีพฤษภ
เห็นเขานิ่งๆนะเพราะเขาธาตุดินใช่ไหม
กับ
เห็นเขานิ่งๆไม่หือไม่อือตบกระโหลกสามทีไม่สั่น
กับ กับ นี่
แต่คุณอย่าตบครั้งที่สี่นะมันอาจจะเปลี่ยนเป็นกระทิงนะ
กับ เนี่ย ทำไมถึงกำลังเนี่ยแสดงว่าครูเริ่มมาแล้ว
ครับ
เนี่ยครูเริ่มมาแล้วผมรู้นะ ทำไมถึงบอกว่าทำไมถึงไปพูดถึงว่า สัญลักษณ์คือวัว
ฮะ
ทำไมราศีอื่นไม่บอกเขาทำไมถึงบอกราศีนี้
เออ
มันต้องมีเหตุผลถูกต้องไหม
ใช่
พระรหัสอยู่ตรงนี้
ครับ
เขาผมเนี่ยเคยอาจารย์เคยบอกผมว่า ครูโง่
ตรงนี้เป็นครูโง่
เป็นครูโง่
อ๋อ
รู้ทุกเรื่อง
ยกเว้น
ไม่รู้เรื่องตัวเอง
โอ้ย
เรียกว่าครูโง่นะครับอันนี้
เรียกครูโง่
นะครับรู้ทุกอย่างไอ้นั่นมันไปยังไงยังไงไอ้นู่นไปอย่างโน้นอย่างนี้รู้หมดเขายิงตรงนี้อะไรรู้หมด
ตอบได้หมด
แต่เรื่องตัวเองไม่รู้ นี่เขาเรียกว่าครูโง่นะครับอันนี้นะฮะนี่มีดาวพระราชนี้มากุมลัคนา
ครับ
นะครับ มากุมลัคนานี่ตั้งแต่1 พฤษภาคมมันต้นมาเนี่ย
ครับ
พระราชตัวนี้มานี่ไม่ได้มาธรรมดา
มายังไง
มาเอา option มาด้วย
คือ
อธิบดีรู้ธงชัย
อธิบดี
อธิบดีนะครับก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยลัคนาราศีพฤษภตัวนี้มีโอกาสที่จะใหญ่โต
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเดือนนี้แล้ววะ
เรื่อง นี่นะครับมีโอกาสที่ใหญ่โต
เดือนกันยายนนี้แหละ
หรือมีโอกาสที่จะ อธิบดีมากินข้าวที่บ้านก็ได้
โอ้โหอันนั้นใหญ่กว่าที่ต้องใหญ่มากนะนั้นต้องใหญ่มาก
เนี่ย นะ นะอันนี้นะครับ ทีเนี้ย เวลาพาดไปอยู่ตรงเนี้ย มีอะไรอยู่ด้วย
มีมุตยู
มีมุตยูอยู่ด้วย
เขาบอกมันจะกลับมาฉลาดนะ
เพราะฉะนั้นการอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันมีโอกาสที่ออกได้ทุกอย่างในชีวิต
เขาบอกพฤหัสมฤตยูอยู่ด้วยกันที่ครูวิเศษเลยนะ
นะ ของวิเศษถูกต้องนะครับพลิกชีวิตได้
ครับ
นะครับการพลิกตัวนี้น่าจะพลิกไปทางที่ดีมากกว่าเสีย
ถูกครับ
นะครับพลิกดีมากกว่าเสีย ทีเนี้ย มีดาวพฤหัสอยู่ตรงเนี้ย ดาวพฤหัสที่ลอยอยู่ในเรือนเนี่ยอยู่ทั้งหมด26องศา
ครับ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ 26อยู่ที่เลิกเทสาตีเลิก
ครับ ครับ
ทำให้เจ้าตาเนี่ยอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับใคร ไปเกี่ยวข้องกับ คนต่างถิ่นต่างแดนหรือมีครูระดับต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม อ๋อ
นะครับไปเกี่ยวข้องนี้นะ
ครูต่างประเทศเรียก professor
เอา professor นะ
มี professor
นะเรียนระดับนี้
เรียนระดับนั้น
ทีนี้เราอยาก
ถ้าเรียนปริญญาเอกก็จบนะนี่เรียนปริญญาเอกก็จบ
ทีนี้เราจะมาดูว่า
ครับ
แต่ละเดือนเนี่ยอยากจะรู้ว่า ว่าชีวิตจะเป็นยังไงแต่ละเดือนให้ดูดาวราศีเกิด
โอ้โห
ปัสสาวะ พระเคราะห์ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์
ครับ
ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว
ครับ
เห็นไหมครับมีดาวพระศุกร์ตัวนี้เป็นอุดมเกณฑ์
ครับ
อุดมเกณฑ์ก็หมายถึงความสมบูรณ์อะไรต่างๆตัวนี้
อืมฮะ
ทำให้เจ้าตาจะต้องมีความสมบูรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต
ถ้าไม่สมบูรณ์ก็มีคนมาส่งเคราะห์ให้ละ
อะไรคนสงเคราะห์อะไรก็ได้
ทำจนสมบูรณ์อ่ะจนสมบูรณ์
มีคนทำให้สมบูรณ์แล้วกันว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับอันนี้เจ้าตาเดือนกันยานี่เป็นไง มีความอุดมสมบูรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต
ครับตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไป
นะครับมีความอุดมสมบูรณ์สักอย่างหนึ่งในชีวิต
ครับ
ทีนี้เรามาดูเนี่ย ในรอบเดือนกันยายนมันมีจันทร์ดับอยู่ที่เดือน เดือนพันธุ
ครับ
ก็บอกอยู่แล้วไงว่าเวลาเขาทายดวงเนี่ย
ฮะ
อย่าไปมองหมอเป็นผู้วิเศษ
อ่า
เขาใช้ในการทายเนี่ยใช้แค่สองอย่างใช้ดาวกับเรือนดาวคือตัวแสดงตัวแสดงดีมากไหม
ฮะ ดีมาก
ดีมาก
แต่เรือน
แต่เรือนเนี่ย เรือนก็ดีพันธุก็ดีแต่ในเดือนนี้
มันดันมีจันดาบ
มันมีจันทร์ดับที่เรือนพันธุ
ครับ
มีโอกาสอะไร
ต้องฟังข่าวทางไกล
เรื่องบ้านเรื่องรถ นะฮะ
ฮะ
เรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์
ครับ
เนี่ย เรื่องเกี่ยวกับ การพูดการจาการติดต่อวิ่งเต้นต้องระมัดระวังนะ
ครับ
เพราะนั้นการซื้อรถไม่สมควรออกเดือนนี้ใช่ไหม
ห้ามออกเดือนนี้
ห้ามออกเดือนนี้
ห้ามออกเดือนนี้ครับ
นี่การซื้อรถ
นะถ้าเกิด
การปรับปรุงบ้านช่องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่เป็นช่วงเดือนที่ซ่อมบ้านดี
ได้สบ้านได้
เป็นช่วงที่ซ่อมบ้านดี
เนี่ย
นะถ้าเกิดเราคิดจะซ่อมบ้านเนี่ยหาเวลาซ่อมไม่ได้สักที
ได้
เอาช่วงนี้ได้ซ่อมแน่ๆได้ซ่อมแน่ๆได้ซ่อมแน่ๆ
ดีดีจะสำหรับบ้านดีนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีและเก็บรายละเอียดได้ดี
ฮะ ครับ
ส่วน ในรอบเดือนกันยามีจันทร์เพ็ญ
ครับที่ช่องลาภเลยนะ
มีจันทร์เพ็ญที่พบลาภะ มันก็บอกอยู่แล้วลาภะเข้าบ้านตัวเองด้วย
ฮะ
ต้องได้ลาภแน่นอน
ต้องได้ลาภแน่ๆ
เราได้ลาภแน่นอนนะครับอันนี้
ครับ แล้วการงานไปเป็นลาภอีกอะนะการงานเป็นลาภแล้วลาภแล้วก็เพน ก็การงานก็เพนอีกโอ้โห
ไอ้พระไอ้แล้ว ในเรือนการงานเนี่ย
ฮะ
ก็บอกได้เลย
ว่าสำเร็จ
ว่า4 ถึง 12เนี่ย
สำเร็จแน่ๆ
สำเร็จแน่เรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
นี่นะฮะเรื่องสำเร็จแน่นอนเรื่องเกี่ยวกับ
ชักอิจฉาคนราศีพฤษภแล้วแน่ดีจริง
นะอันนี้ดีจริง
นี่ดีจริง
อันนี้จริง ก็แล้วก็แคปชั่นไปเลย
ฮะ
การงานสำเร็จแน่ได้ลาภแน่
การงานสำเร็จแน่โชคลาภบริบูรณ์ นะฮะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวอะไรส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
คู่ครองเนี่ยครับเป็น
ครองเนี่ย
ก็มาเป็นการเงินเนี่ย
ธรรมดาแล้วคู่อยู่ตรงนี้
คู่อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแล้วก็วันที่26ดาวคู่ ย้ายออกมาอยู่ในเรือนการเงิน
ครับ
นะครับย้ายมาอยู่เรือนการเงินก็อยู่ในเรือนอุบาทด้วยเพราะฉะนั้นคู่เนี่ยก็ จะใช้เงินเปลือง จะใช้เงินเปลืองนะครับแล้วก็ใช้เงินไปโดยไร้เหตุผล นะครับอันนี้นะฮะ
คู่ใช้เงินไร้เหตุผล
ก็อุบาทไง
ไม่คู่ใช้เงินมีเหตุผลทุกอัน
เอาเลยครับ นะ
<laughs> เออ
หรือบางทีเนี่ย อาจจะต้อง เอาเงินเนี่ยไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับอะไร แดนไกลเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณอะไรสักอย่างกันนะ
เอาเช่าเลยดิ
นะฮะ นี่ อันนี้
ชอบมากเลยองค์นี้
นี่นะอันนี้ชอบอันนี้สวยจริง
ชอบจริง
สวยสวยจริงอันนี้สวยจริง
ฮะ
เดี๋ยวจะขอผู้จัดการไปตั้งไว้ที่หัวนอนหน่อย
ผมชอบองค์ข้างหลังอะคุณเอื้อมมือไปหยิบมาองค์เขียวองค์เขียวองค์เขียว
เนอะ เนี่ย
นี่ผมชอบจริงนี่เห็นไหมครับ
เนี่ย อ๋อ สวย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 
นี่นะสวยนะดูนี่ข้างหลังนี่ดูให้ดูข้างหลังเห็นไหมครับ
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
เนี่ย
เนี่ย
ถ้าเกิดจะไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไร แบบนี้
แบบนี้เนี่ย
ไปเก็บไว้นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านได้นะครับ
ว่า อย่างน้อยเนี่ย คนที่ดูรายการเนี่ยก็จะเป็นอนุสรณ์ระหว่างที่อาจารย์บอยกับอาจารย์บุญสุภาเนี่ยจัดรายการ
ฮะ
แล้วก็ได้เช่าตรงนี้ไปอะไรไปเวลาตายไปแล้วก็ยังนึกถึงได้
ฮะ ยังรู้ว่าอ๋อนี่อาจารย์บอยเคยมาออกรายการนี้
นี่
อาจารย์บุญเคยออกรายการนี้
นี่แล้วเช่ามา แล้วก็ขอเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่ง
เข้าพิธีทุกองค์
เข้าพิธีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนขอเชื่อมั่นตรงนี้
เข้าพิธีทุกองค์
นะครับอันนี้
ตั้งใจทำนะฮะ
นะครับอันนี้
พื้นที่ตั้งใจทำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งครบรอบ109 ปีกรมตำรวจ
ถูกต้อง
เราอยากให้ตำรวจมีชื่อเสียง
ถูกต้อง
นะครับเลยสืบสารงานนี้ต่อ อันที่สองเราอยากให้คนในรายการของเรามีวัตถุมงคลดีๆไปใช้
ถูกต้อง
นะฮะ
ไม่มีคำว่าหลอกกัน
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
แม่นี่แต่งเพลงไป2 เพลง
เป็นยังไง
ยังไม่ได้ออกเลย นะ
แม่เป็นทั้งนักแต่งเพลงด้วย
นะ นะอ่ะ
อ้าว
อันนี้เรื่องคู่นะ
เรื่องคู่
เรื่องงานดีๆแน่นอนได้ลาภแน่นอนนะครับ
7 ถึง4ถึง12
นะครับเรื่องเงินเนี่ยอย่างที่บอกให้ฟังว่าเรื่องเงินเนี่ยจะต้องมาระวังเห็นไหมเงินเนี่ย
ครับ
เป็นไงมาอยู่เรือนจันดับมีค่าใช้จ่ายเยอะเห็นบอกแล้วไง
ต้องระวังทั้งเดือนต้องระวังทั้งเดือน
มีค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องเกี่ยวกับรถเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ประกอบการไอ้ทำนองนี้ นะฮะ
ปลอดโปร่งแค่วันที่23ถึง24เท่านั้นเองนะครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ราศีพฤษภเนี่ยแถมให้หน่อย
อ้าว
เวลาเดือนหน้านะ
ครับ
นี่ คุณ
ตุลาคม
นี่เท่ากับคุณมีความโชคดี2 เดือนเลย คุณมีความโชคดี2 เดือนเลย
เดือนตุลาคมนี่ดีแน่ๆนะเพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยครับอีกแค่เดือนเดียวกันยายนผ่านไป15วันของตุลาคมดีแน่ๆเพราะฉะนั้นสู้ต่อไป
นี่ นะ ครับ
นะครับสู้ต่อไปพระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12นิ้วว่าทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ หลังจากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็น2ขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็ จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ